สภาพอากาศวันนี้นะครับ วันนี้ภาคเหนือเนี่ยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวตอนเช้ามีหมอกด้วย อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้า องศาที่จังหวัดเชียงรายกับจังหวัดน่าน บนยอดดอยมีอุณหภูมิประมาณ ห้าถึงสิบเอ็ด องศานะครับ ระหว่างวันร้อนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคอีสานวันนี้ก็จะมีอากาศเย็น มีอากาศหนาวในบางช่วงมีตอนเช้าแบบนี้จะมีหมอก แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดระหว่างวันเนี่ย สิบสาม องศา วัดได้ที่จังหวัดนครพนม ถ้าหากว่าไปเที่ยวบนยอดภูอากาศก็จะแบบอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ ภาคกลางวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นนะครับ แล้วก็เช้าๆก็จะเริ่มมีหมอกแล้วนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ที่จังหวัดลพบุรี อุณหภูมิสูงสุดระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกกันบ้างนะครับ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสที่จังหวัดสระแก้วครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ ภาคใต้วันนี้อากาศเย็นเช่นเดียวกันครับ กับช่วงเช้าๆเนี่ยจะมีหมอกบางๆครับ ทางตอนบนของภาค มีโอกาสเจอฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ถ้าจะตกก็ในพื้นที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ครับ ห่างฝั่งถ้าเจอฝนมีโอกาสเจอคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ กรุงเทพปริมณฑลกันบ้างครับ เช้าวันนี้อากาศเย็นรับรู้ได้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ มีหมอกบางๆในตอนเช้าเช่นเดียวกันครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ องศาเซลเซียสที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ